เพื่อนเจ้า สวัสดีเจ้าเพื่อนเจ้า วันนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆมาผสมนะคะ มาผสมเครื่องปลูกนะคะ กุหลาบผสมดินกุหลาบนะคะ มาผสมดินกุหลาบเพื่อนๆเหตุเพราะว่าวันนั้นนะคะ ล้อมโรบินนะคะ ล้อมโรบิน ล้อมน้องโรบินแล้วไม่มีเครื่องปลูก ใช้เครื่องปลูก แล้วเธอใช้เครื่องปลูกเป็นอะไรคะ เดี๋ยวกลับกล้องนะคะเพื่อนไปด้วยกันนะ อ๋อมันอาจจะที่สุดของมันก็ได้เนาะ ที่สุดแห่งการเติบโตวันนั้นนะคะเพื่อนใช้เป็นเนี่ยค่ะฟางฟางข้าวผสมกับดินที่ขุดขึ้นมานะคะเพื่อนใช้เป็นฟางข้าว ผสมกับดินเนี่ยค่ะ ดินที่ขุดขึ้นมานะคะเพื่อน ใช้เป็นฟางข้าวผสมกับดินที่ขุดขึ้นมานะคะเพื่อนในการทำเป็นเครื่องปลูกไปก่อนนะคะ ในการทำเป็นเครื่องปลูกไปก่อนไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะยังไม่มั่นใจเลยว่าจะรอดไหม นะคะ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เป็นอย่างนั้นค่ะเพื่อนผสมไปก่อน นะคะ ผสมไปก่อนเพราะว่าไม่มีเครื่องปลูกนะคะ แต่วันนี้ซื้อแกลบมาแล้ว ซื้อแกลบมาแล้ว นะคะ ไปซื้อแกลบมากับคุณชาย อร่อยไหม
พลาดไม่ได้เนื้ออร่อยทุกลูกเนี่ยหวานเจี๊ยบเลย
<laughs> เจี๊ยบเจี๊ยบเลยอันนี้เขาปลูกเองนะเพื่อนไร้สารนะ ไร้สารอาหาร <laughs> อืมอร่อย อืมคุณแม่ดูสิลูกแคระแกรน
หวานเลย
แต่อร่อย อือหือ อร่อยครับเพื่อน
การห่อมันทำให้มันกรอบหรือเปล่ากรอบทุกลูกเลย
มันแก่
ห่อมัน
การห่อทำให้แมลงไม่ยุ่งกับมัน
มันกรอบมากเลย
อืม
ซื้อตลาดมันก็ไม่กรอบ
อืม อร่อย นะเพื่อน ในระหว่างกำลังรับประทาน ฝรั่งอร่อยเพื่อนชาลัว เนี่ยค่ะ ชาลัวนะ ชาลัวเพื่อนดู ชาลัวทรีโรสที่เราเปลี่ยนกระถางนะเพื่อน ชาลัวทรีโรสที่เปลี่ยนกระถางไปเมื่อคลิป
เดี๋ยว ของหลังรถลงให้ห่อกว่า
เจ้าหมูเจ้าลงให้ใช่ไหม
เอาลงไหนลง
ขอบคุณเจ้าเอาลงนี่
ข้างๆใช่ไหม
อืมเอาเนอะโอเค ตรงนู้น ตรงกำมังผสมปูน แกะมาลงตรงกำมังผสมปูนเพื่อนกำ เดี๋ยวมันจะผสมดินเลย ว่าจะเอาลงก็ไม่ได้ลงครับเพื่อน
ลุงเก็บทุก โอ้อันไหนแก
นั่นแหละสี่กระสอบไปเลย
อ๋ออันนี้ก็หมดเลย
เพื่อนๆขอโทษทีนะคะ
อ๋อเป็นเหมือนกัน
อาจจะกินแล้วเสียงดังกันเพื่อน แต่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 ไม่ได้มา นำเสนอการกินฝรั่งโชว์นะเพื่อนบางนั่นแหละ โอเคครับ มันจะขายฝรั่งนะคะ ไม่มีนะ <laughs> มามาต่อ เดี๋ยวคุณชายขนลงให้แล้วค่ะ แกลบ อือหือ อร่อย อืม โปไซดอน โปไซดอนหรือว่าชื่ออะไรนะลืม ลืมชื่อกันเพื่อน จำได้แต่ว่าโพไซดอน เขามีสองชื่อ เมล็ดผักหมูจะปลูกผักเลยไหม เมล็ดผักมี
นี่ไหน
ในถุง
เป็นผักเลยมั้ง
ในถุงหลังรถนั่นเลย
โอ้ชอบสุดเลย
อืม
น่าจะ
ฟางก็มี จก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 แล้วก็เม็ดโรยนะคะ
ในเนี่ยเหรอ
อืม นะคะเพื่อน อืม ซื้อเม็ดผักมา
โอ้ ลำดองมันใหญ่ยาก
ใหญ่ซีฤดูหนาวใหญ่ ไม่ใช่กระหลำดอกเอ้ยกระหลำดอกใช่ป่ะ ผักกาดขาวไหมเหรอ
โอ้ลำดอกเลย
เดี๋ยวจะปลูกแซมมันเพื่อน จะปลูกแซมกับกุหลาบเดี๋ยวจะผักปลูกแซม
การมา
อืม จะปลูกแซมแบบนี้ค่ะเพื่อนเนี่ย ตามซอกกระถางนะคะตามซอกกระถางเดี๋ยวเราจะปลูกแซม จะโตไหม มันล่มไปไหม
จะได้มันได้ปลูกวันเสาร์
หืม ปลูกวันนี้ก็ได้เดี๋ยววันพุธเราก็กลับมาแล้วรู้ วันพุธมันมันหยุด
นี่มันจะได้ไม่ต้องตัวนี้โอ้มันจะจกหมดเลยว่า
ตรงไหน
จะจก
หืม เจ้า
เป็นโทรศัพท์
แป๊บหนึ่งนะคะเพื่อนเพื่อนโทรมา เพื่อนแบนโทรมาเรื่องแม่เขาค่ะแม่เขาไม่สบาย เรารับประสานงานให้ค่ะเอ็นดู โทรกลับไปนะคะเพื่อนเพื่อนไม่รับสายนะคะตอนนี้คุณชายนะคะจกจกดินนะคะเพื่อนเดี๋ยวเอาถั่วฝักยาวลง นะคะหมูต้องเอาฟางคุมตัวเด้อ
คุมหลุมมันกะ
คุมหลุมเจ้าเพราะมันแห้ง
ทำไมอะดิ
มันแห้ง
เลย
เดี๋ยวก่อนเอาหญ้านี้ออกตัว เอาหญ้านี้ออกก่อน โอ้ หญ้านี้เหนียวเนาะ
เอาโวยเลย
โอ้ โอ้ เหนียวแน่นมากเอาพาดบนรั้วนี่เลย พาดบนรั้วให้มันตาย นู่นเหลือตออยู่หน่อยที่เท้าตัวเอง ไปต่อได้นะน่ะหลายต้นเลยนะ อืม เอาพาดบนนี้เลยให้มันตาย ให้มันแห้งตายเลย โอ้ต้องต้องออก ไม่ได้ แต่เดี๋ยวสุดท้ายมันก็จะเต็มนี้อยู่ดีอะ
อืม ไม่ได้ส่งจ้ะ เราจะส่งนะ แต่ไม่เป็นไร
ที่เท้าเหยียบนั่น เต็มเลย เออเอาพาดรัวเลย ให้มันตายค่ะเพื่อนเอาคล้องดิคล้องดิไม่ใช่พาดแบบนั้นจริงไงก็หล่นจะเออโอเค อืม ฉลาดนะ <laughs> โอเคกันเพื่อน นะคะเดี๋ยวคุณชายก็จะปลูกผักเดี๋ยวผักอย่างอื่นผักอย่างอื่นไปตรงนู้นได้ยกเว้นถั่วฝักยาว
ไปรู้เอาจากล้วนนี่
ใช่ใช่ถั่วฝักยาวก็ต้องกระลัวค่ะ มีคะน้า นะคะ กระหล่ำผักกาดขาวถ้าจะสวยนะ ผักกาดขาวต้องใส่สองเม็ดพอ แฮร์รี่ เออเมื่อกี้แฮร์รี่เป็นอะไรไม่อยู่ดีก็เห่ากันโชคงงใช่ไหมอยู่ดีๆก็เบอร์อะไรขึ้นมานะลูก อยู่ดีก็เบอร์ค่ะเพื่อน ไปพาเพื่อนๆผสมดินปลูกก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาปลูกกัน ไปค่ะไป เนี่ยค่ะ Our Lady Tree Rose ที่ติดตาเอง นะคะสวย ภูมิใจ ภูมิใจนำเหนอ เพราะว่าทำเอง นะคะ อึบอึบ ไอ้นะคะนี่ ดอก Our Lady สวยนะเพื่อนๆแล้วว่าดอก Our Lady เหมือนกุหลาบปลอม <laughs> เหมือนกุหลาบปลอมค่ะนี่ชาลัวเพื่อนชาลัวชาลัวก็สวยนะหอมด้วยนะหนึ่งสองสามอบูนะคะสวยด้วยหอมด้วยดอกไหนที่โดนแดดแรงๆจะเป็นสีอย่างนี้ออกแดงๆนะคะดอกไหนที่ไม่ค่อยโดนแดดนะคะอยู่ข้างล่างๆนะคะก็จะสีซีดลงมาหน่อยเอาเออหอมไหม เอาเอาเออก็หอมนะคะหนึ่งสองสามเพื่อนๆอบูนะคะเอาเออเลดี้ก็หอมนะ หอมนะ ต้นนี้เอียงจังเลย เอียงยังไงเนี่ยลูก เอียงยังไง เดี๋ยวเก้าอี้ก่อนเดี๋ยวกันนะเก้าอี้อยู่ไหนนะ <laughs> ไปผสมดินปลูกกัน ดินปลูกผสมไม่ยากกันเพื่อนง่ายมากเลย
กวางตุ้งนี่หวานไปเลยได้ก่อน
ฮะ
กวางตุ้งนี่หวานได้ก่อน
นี่เมื่อวานตรงนี้สิหมู วานแถวแถวซอกเนี่ย ลวดประดับไปด้วยไง เดี๋ยวว่าขยะนี่ทิ้งก่อน นี่ไงแถวแถวซอกกระถางอะสวยดีนะ หว่านไปแล้วก็เอาฟางมาคุม ฟางมาคุมบางๆ เหมือนที่เราเคยทำตอนนู้นน่ะ หว่านเลยเจ้า ที่ที่ไม่ใช่หว่านแบบรุนแรงนะ หว่านแบบเบาๆเผื่อต้นไม้ต้นอื่นด้วย แต่ถ้าเกิดเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง ประเภทหลุมเอาเอาประเภทหลุมก่อนไหม คะน้าอย่างเงี้ย
น้ำก็หวานเหมือนกัน
ผักกาดขาวที่เอาเอาที่ประเภทหลุมก่อนไง
ทำก็ หลุมกับมีนะเรา
ผักกาดขาวนั่นไง
มันมน
ผักกาดขาวไงจะจะได้รู้ไงว่าหลุมนี้เป็นตรงนี้ไม่งั้นเดี๋ยวตัว หว่านไปแล้วตัวก็จอกดินอีกเพื่อทำประเภทหลุมผักกาดขาวมีไหน นู่นแม่หยิบมาให้หมดทีเดียว นะคะเพื่อนไม่งั้นเดี๋ยวพอหว่านไปเสร็จแล้วก็มาคุยดินอีก เมล็ดบางเมล็ดก็โดนดินกลบลึกไม่งอกแล้วค่ะ ต้องทำประเภทหลุมก่อนแล้วก็ฟางคลุมคลุมคลุมจริงๆนะปลูกเป็นกระจุกกระจุกเป็น grouping นะคะสวยนะ แต่คุณชายก็ นะ ต้องบอกหรือเปล่า ต้องบอก ต้องไปบอกกันเพื่อน ไปบอก เดี๋ยวกันนะ ค่อยมาเอาไหม <laughs> เดี๋ยวค่อยมาเอาไหม เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวเบ็ดเสร็จนะคะได้ปลูกเอง ได้ปลูกเองเพราะเรื่องมากเหลือเกินอย่างคนนี้ นะคะเพราะเรื่องมากเหลือเกินอย่างคนนี้ได้ปลูกเอง เบ็ดเสร็จเดี๋ยวได้ปลูกเอง ดูลักษณะละ <laughs> ทำอะไรอ่ะ อ๋อจะหว่านรอบๆกระถางนะจ๊ะ
บุ้งเนี่ย
อ๋อตรงที่โดนน้ำอ่ะนะ
เพราะว่านี่มันแดดดีดีกว่า
เจ้า
เพราะตรงบางที่มันมีแดดหนึ่งนะ เพราะว่า ที่มันที่มีแดดเนี่ยแดดได้
เจ้า โอเค
ดินแดง หวานจะได้เม็ด
ปลูกเป็นกลุ่มๆก็หว่านตรงที่ไปเป็นรอยน้ำลงมาก็ได้ที่รอยน้ำไหลลงมาเนี่ย
เม็ดอะไรอ่ะ
มันโดนน้ำแน่นอนแต่อย่าลืมเอาฟางคลุมนะ เพราะดินมันจะแห้ง เนี่ยกระหล่ำกับผักกาดขาวผักกาดแก้วปลูกตรงนู้น สวยดี ไปค่ะเพื่อนผสมดินดีกว่า ผสมดินกันเถิด เพราะบางทีคุณชายก็ต้องเจริญเติบโตเองบ้าง <laughs> ปล่อยทำเองบ้างกันเพื่อน มา เรามาของเราดีกว่า เนี่ยค่ะเพื่อนแม่ ตรงนี้ตรงนี้มีกองดินนะคะเพื่อนจะเห็นมีพาที่เราเดินมาตักกองดินเอาตรงนี้ก็ได้ค่ะนี่เห็นเลย เห็นทั้งหมดเลยค่ะเพื่อน บึบ โอเค ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราจะผสมดินดินปลูกกุหลาบไปด้วยกัน จะรกหน่อยนะ ช่วงนี้นะ เนี่ย นี่คือขั้นตอนที่ยากที่สุดนะคะเพื่อน คือการ แกะปลายเชือก อ่าได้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  ค่อยๆเบาๆ
ในยามเช้าที่ลมพัดเข้ามา ฉันตื่นมา พร้อมกับเจ้าดอกงามตา หยาดน้ำค้างพราวอยู่บนกลีบกุหลาบ เหมือนบอกฉันให้ตามความฝันทุกวันมา แม้บางครั้ง
นี่ค่ะเพื่อนเอาผสมมาเผื่อใส่เลยนะ
น้ำจะทิ่มให้เจ็บแต่หัวใจไม่เคยคิดจะหลบ
ผสมเสร็จใส่กระสอบคืน เราจะผสมดินนะคะเพื่อน
เฝ้าดูแลด้วยแรงใจที่พบ
ดินหนึ่งส่วน ต่อแกลบสามส่วนนะคะหนึ่งต่อสามนะ
ในส่วนนี้ยังมีความหวังอยู่
เอาดินนี้แหละค่ะเพื่อน
เพราะฉันคือทาสกุหลาบ
ดินนี้เลยเนี่ยไอดี
Rose Beauty ตั้งใจทุกนาที
ก็น่าจะประมาณสามขั้ว
ที่มีให้เธอคนดี ปลูกด้วยรักให้เพื่อเพื่อนได้ชมกันไป ให้ความสุขบานอยู่ในหัวใจ บนช่องนี้เราจะต่อไปด้วยกัน
ดินมาดูเบามากเลยนะครับเพื่อน <laughs> อีกสักหนึ่งอ่ะสี่ขั้วแล้วกัน
แสงอาทิตย์อุ่นในบ่ายวันหนึ่ง ทำให้ฉันยิ้ม เมื่อเห็นเธอเริ่มผลิบา
โอเค
น แต่ละสี
แล้วใส่กระสอบคืน
ที่แตกต่างก็มีเรื่องราว
ใส่กระสอบคืนนะเพื่อน
ยิ่งดูยิ่งรู้ว่าเส้นทางนี้มีความหมา
เอาไว้ใช้งาน ผสมไว้ใช้งาน
ยแม้ทางเดินจะมีวันที่เหนื่อยแต่หัวใจไม่เคยหยุดเฉยยิ่งปลูกยิ่งรู้สึกอุ่นเอ่ยเพราะมีทุกคนคอยเป็นแรงใจ เพราะฉันคือทาสกุหลาบ Rose Beauty ตั้งใจทุกนาทีที่มีให้เธอคนดี ปลูกด้วยรักให้เพื่อนพันได้ชมกันไป ให้ความสุขการอยู่ในหัวใจ บนช่องนี้เราจะต่อไปด้วยกัน ถ้าวันไหนพา ยุพัดผ่านมา ฉันจะคอย กล้องเธอไว้ เพราะกุหลาบดอกนี้ไม่ได้สวยแค่ภายนอกแต่เติมพลัง ให้ฉันก้าวต่อไป เพราะฉันคือทาส Rose Beauty หยาดเหงื่อและวันที่มี ความหมายทุกที
เราเอาฟางมาผสมด้วยนี่นะเพื่อน
ให้เพื่อนเพลินได้ร่วมยิ้มและชื่นใจ เมื่อกุหลาบบานสวยในหัวใจ เราจะสร้างสวนนี้ ไปด้วยกัน
ฟางผสมด้วยก็ดีนะ เพื่อนโทรมาอีกแล้วกันเพื่อน